อัปเดตเรื่องราวข่าวสาร ประเด็นดราม่าที่น่าสนใจกันได้ที่นี่ครับ ความคืบหน้าจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยเลือกมาโพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ครับ คุณพันนาตอนทำหนังองค์บากน่าจะบอกในหนังให้ชัดแจ้งหลายๆ ครั้งว่าท่าทางการต่อสู้ในหนังเป็นแค่ท่าที่คิดค้นขึ้นเพื่อการแสดงใช้ต่อสู้จริงไม่ได้เผื่อคนที่ขาดวิจารณญาณในการรับชมแยกแยะความจริงกับหนังไม่ได้ตอนนี้เลยเละเทะครับข้างบ้านเอามาใช้กันแบบเป็นบ้าเป็นหลังไปหมดแล้ว ขนาดเอาไปเปิดสำนักหากินกันจริงจังแต่ไม่เห็นใครบ้าพอเอาไปสู้จริงบนสังเวียนแค่นั้นเองครับซึ่งภายในโพสต์ดังกล่าวนะครับก็มีรูปภาพของคุณจาพนมนะครับที่ได้แสดงในหนังองค์บากและต้มยำกุ้งนะครับส่วนฝั่งอีกฝั่งนึงนะครับจะเป็นทางฝั่งของเพื่อนบ้านครับก็จะเป็นเขมรนั่นเองครับ เรามาฟังความคิดเห็นจากเพื่อนๆในเพจกันนะครับว่าเขานั้นได้แสดงความคิดเห็นอย่างไรบ้าง คนแรกนะครับก็คอมเมนต์ว่าจาพนมก็ไม่ได้สนใจออกมาชี้แจงให้เขมรฟังนะทางแอดมินเพจนะครับก็ได้มาตอบว่า ตั้งแต่ตอนที่คนเขมรพยายามยัดเยียดให้จาพนมเป็นคนเขมรและจาพนมตอบว่าผมไม่ใช่คนเขมรผมเป็นคนไทยและโดนคนเขมรรุมสาปนั่นแหละครับจาพนมก็เลิกพูดถึงข้างบ้านอย่างเด็ดขาดไปเลยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ยังไม่เลิกพูดว่าจาเป็นคนเขมรอีกเลยนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแกเคยบอกแล้วว่าการแสดงนะใครมาท้าสู้แกน่ะก็ไม่สู้เหมือนเฉินหลงนั่นแหละ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แกชี้แจงให้คนไทยแล้วว่าที่แกใช้เป็นมวยโบราณดัดแปลงผสมกับยิมนาสติกบวกกับเฉินหลงเพื่อเป็นการแสดงเท่านั้นไม่มีจริงแต่ถ้ามวยโบราณหลายๆท่าน่ะเป็นของจริงนะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เพิ่มเติมมีท่าเตะของเทควันโดด้วยเพราะการฉีกขาเตะมันดูสวยงามเวลาทำสตันท์สรุปคือจาพนมกับพันนาน่ะเขาก็ศึกษาการทำหนังแอคชั่นสตันท์เล่าผ่านศิลปะมวยไทยเฉยๆคือท่ามวยพื้นฐานตอนต้นของจริงน่ะแต่ตอนแอคชั่นจริง ใส่ความแฟนตาซีพื้นบ้านเข้าไปด้วยนั่นแหละถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ตอนที่รำมวยในวัดนั้นใช่ไหมครับ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าจาพนมออกมาบอกแล้วครับ ว่าเป็นท่าที่คิดเองเพราะเห็นว่ามันเหมาะดีเคยอ่านเจอนะถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ต้องซื้อสีสเปรย์ไปพ่นกำแพงบ้านมันน่ะจาพนมพ่อทุกสถาบันถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทางจาพนมกับอาจารย์พันนาแกคงไม่คิดว่าข้างบ้านน่ะแม่งปัญญาอ่อนเลียนแบบ จริงจังขนาดนี้ ซึ่งทางแอดมินเพจนะครับก็ได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่าบอกตัวเอง IQ สูงอันดับ 15 ของโลกด้วยนะภาพยนตร์กับความจริงยังแยกไม่ออกเลยห้วย ซึ่งทางลูกเพจนะครับก็ได้มาคอมเมนต์ว่าพอเราพูดตรงๆก็หาว่าเราน่ะไปดูถูกอีกนะครับทั้งที่เวลาพวกมันน่ะเม้นแต่ละทีนะดูก็รู้ว่าไร้การศึกษามากขนาดไหนทำไมเกรียนคีย์บอร์ดประเทศนี้ถึงไม่กล้ายอมรับความจริงกันจังถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าป๊าด ถ้าเมื่อก่อนน่ะเหล่าปัญญาชนเขมรแดงไม่โดนเขมรแดงฆ่าล้างบางจนเหลือแต่พวกปึกๆอย่างทุกวันนี้แล้วก็ ตอนนี้น่ะคงกลายเป็นประเทศจักรพรรดิอภิมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกเป็นแน่แท้หุ้ย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เขมรผู้ชาญฉลาดบางคนน่ะยังด่าคนไทยเรื่องของ IQ อยู่เลยนะครับเรื่องที่เขมรตัดต้นโพที่ปราสาทตาโสมถัดมานะครับคอมเมนต์ว่ายังงงกับการจัดอันดับ IQ นี่อยู่เลยนะมันเก็บข้อมูลยังไงซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเป็นประเด็นดราม่าอีกแล้วนะครับที่ล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook Amazing World Culture Club เวอร์ชัน4ได้มีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ไหนอะไรสิละครเขมรเรื่อง กระยาเสน่ห์ว่าด้วยตำรับของชาววังเขมรเพิ่งจะปล่อยฉากนี้ออกมาหมาดๆเหมือนจะเป็นการประชันทำอาหารของสองแม่ครัวโดยมีสองพี่หมื่นเป็นกองเชียร์กับอีกสองเจ้านายฝ่ายหญิงเป็นกรรมการแม่ครัว นางชาวบ้านเสื้อแขนสั้นกับสบาย นางในวังเสื้อแขนยาวกับสบายแต่เจ้านายด้านหลังห่มผ้าแถบ นุ่งถุงยาวว่าแต่อาหารที่เห็นคืออะไรอะ ห่อหมกกุ้งแม่น้ำวงเล็บในลูกมะพร้าวซะด้วย และต้มอะไรใส่กุ้งแม่น้ำ ไทยเขมรไม่ได้เพิ่งย้ายมาอยู่ติดกันนะคะแต่คนไทยกลับไม่เคยรู้จักเมนูอาหารโบราณของเขมรพวกนี้เลยอะค่ะ โดยภายหลังนะครับที่โพสต์ดังกล่าวนั้นถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากนะครับ ลองมาฟังกันเลยครับ คนแรกนะครับคอมเมนต์ว่าพัฒนาเป็นจังหวัดของไทย 100% ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ผ่ามะพร้าวได้ดำมากๆฮ่าฮ่าฮ่าเป็นคนกินนี่เลือกแบบใส่ถ้วยที่ชาวบ้านทำนะไม่รู้มะพร้าวปอกไว้ตั้งแต่วันไหนกินไปท้องเสียพอดี ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ชีวิตจริงปัจจุบันมีรายการมาสเตอร์เชฟแข่งทำอาหารเลยทำละครเขมรย้อนยุคจัดให้มีการประชันบ้างอะไรบ้างงี้ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าความเป็นจริงที่เกิดในยุคนั้นจุดๆๆถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแม่กาลเกตพาคุณหญิงจำปากับครอบครัวกินกุ้งเผาได้เขมรก็ต้องมีละครที่นางเอกทำเมนูกุ้งแม่น้ำให้พาเจ้านายฝ่ายหญิงกินได้ด้วยเหมือนกันฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าทำหนังไสยเวทน่าจะรุ่งกว่านะแต่ก็ไม่ทานปืนใหญ่ฝรั่งเศส ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า กุ้งในลูกมะพร้าวมีแต่ในภัตตาคารเท่านั้นแหละ ลอกมาแต่ไม่รู้เวลาโอกาสจะเสิร์ฟถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ไม่สมจริงเตาไฟไม่ติดพอจัดใส่ภาชนะเครื่องเคลือบก็ลายประยุกต์สมัยปัจจุบันมะพร้าวที่ใช้ก็ดำไม่ดัดแต่งให้ดีนะ ตอนที่หนึ่งน่ะ จัดไม่ประณีตทำทั้งทีน่ะให้เขาติฉินถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าพื้นกระเบื้องนี้มาจากโรงงานที่ไหน อย่าบอกนะว่าเขมรน่ะมันมีโรงผลิตกระเบื้องปูพื้นมานานแล้ว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ทุกอย่างที่เห็นลอกเลียนแบบไทยล้วนๆเลยอ่ะ เหลือจะเชื่อ กับคนประเทศนี้จริงๆตั้งแต่การแต่งตัวทรงผมหัวจรดตีน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าเวลานี้เป็นช่วงที่ชาวเขมรพยายามสร้างชาติด้วยการจับแพะชนแกะ เอามาใส่ไว้ในหนังละครให้น่าดูน่าเชื่อถือนานวันไปนะทุกอย่างก็จะเก่าเป็น digital footprint ได้นะฉะนั้นคนไทยต้องเข้าไปใส่ข้อมูลไว้ว่าเขมรลอกเลียนแบบไทยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าผลงานแนว I.O. เขมรค่ะภาพจำของเลียนแบบของชุดเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอาหารและอื่นๆแม้จะเป็นงานหยาบก็ตามลงในละครเพื่อสร้างภาพจำให้ประชากรจุดๆเขมรได้สนตะพาย ยกรถแห่กันมาเคลมของจริงของไทยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ลูกอีช่างลอกลอกแม่งทุกอย่างคิดเองบ้างเหอะ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เห็นโถงเรือนประชันอาหารแบบนี้ฉันนี่นึกถึงโหมโรงฉากประชันปี่พาทย์ในวังเลยเหมือนว่าเขมรน่ะนึกอยากจะประชันก็ประชันมันด้วย prop ในจินตนาการที่ง่ายที่สุดแบบนี้แหละ เนื่องจากฝ่ายศิลป์กองละครไม่มีความรู้ บวกกับคิดไม่ออกว่าเรือนไฟหน้าตามันเป็นยังไงน่ะ ควรจะให้ใครนั่งยืนตรงไหนแบบไหนยังไงดีน้อ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ